ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่องแม่ชอบรีวิวอีกแล้วนะคะ แม่นิวก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จะมาช่วยทุกคนนะคะ ในการบอกลาสิวเสี้ยนตรงนี้ ตรงจมูกแล้วก็สิวเสี้ยนที่อยู่บนหน้าของเรานะคะ หลักๆนะคะ แม่นิวก็จะเน้นสิวเสี้ยนที่เป็นสิวหัวดำบริเวณจมูกเนาะ เพราะว่าแม่นิวมีเยอะมากนะคะ ทุกคนคิดภาพผลสตรอเบอรี่ออกไหมคะ อย่างนั้นแหละค่ะที่มีเม็ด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 เป็นสิวเสี้ยนนะคะ วันนี้นะคะ เทคนิคที่จะใช้ง่ายๆนะคะ ก็คือใช้ของใกล้ตัวที่ทุกคนสามารถหาซื้อได้นะคะ ก็คือชิ้นนี้เลย ชิ้นแรกนะคะ ตัวนี้เลยวัสลีนนะคะ หรือพวกปิโตรเลียมเจลลี่นะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นส่วนผสมในการทำสครับขัด รูขุมขนของเรานะคะ แล้วก็อย่างที่สองคือตัวนี้เลยค่ะ นี่เลย ยาสีฟันนะคะ ยาสีฟันกับวัสลีนเจลลี่นะคะ จะเป็นตัวช่วยในการทำความสะอาดรูขุมขนของเรานะคะ แต่ทุกคนคะ ต้องทำเป็นประจำนะคะ อย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะอะไร ต่อให้สิวเสี้ยนนะคะ ต่อให้เราพยายามที่จะดึงจะลอกมันออกนะคะ มันหลุดก็จริงค่ะ แต่มันก็จะออกมาใหม่ ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องใช้วิธีในการทำความสะอาดและปิดรูขุมขนของมันนะคะ แรกนะคะก็ให้ทุกคนนะคะใช้น้ำอุ่นนะคะ ในการประคบ บริเวณที่เราเป็นสิวเสี้ยนนะคะ ต่อไปนะคะ ผสมไปเลยค่ะ ผสมวัสลีนนะคะ กับยาสีฟันนะคะ ในส่วนผสมที่เท่ากันนะคะ ก็คือ1ต่อ1นะคะ แล้วเราก็ผสมกันเลยนะคะ แบบนี้ เราก็ผสมกันเลยนะคะ วิธีนี้นะคะ เป็นวิธีที่ออร์แกนิกมากๆเลยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะเอาละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอามาถูที่จมูกของเรานะคะ หรือบริเวณที่เราเป็นสิวเสี้ยนนะคะ นะคะ แต่วันนี้นะคะ แม่นิวจะใช้แปรงนะคะ แปรงนี้เป็นแปรงใหม่นะคะ ทุกคน แล้วก็ค่อนข้างจะมีขนแปรงที่ ซอฟต์นะคะ เหมาะกับหน้าเรามากๆเลยนะคะ ก็ขัดไปเลยค่ะ ขัดไปบริเวณที่เรามีสิวเสี้ยนนะคะ ของแม่นิวนะคะ จะมีบริเวณจมูกนะคะ เนาะ แล้วก็บริเวณหน้าแก้มนะคะ ก็จะมีขัดวนๆๆๆๆนะคะ บริเวณจมูกเนี่ยจะเยอะมากเลย
A few moments later.
โอเคค่ะ แม่นิวก็ไปทำการขัดหน้าเป็นเวลาประมาณ 2 นาทีแล้วนะคะ ก็หลังจากนี้นะคะให้ทุกคนนะคะใช้น้ำนะคะ ที่เป็นน้ำเย็นจัดแบบนี้เลยนะคะ ที่ขึ้นไอแบบนี้เลยนะคะ ในการทำความสะอาดนะคะ เพื่อที่เราจะทำการปิดรูขุมขนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแม่นิวขอไปล้างหน้าก่อนนะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราใช้น้ำเปล่าที่มีความเย็นที่เย็นจัดแบบนี้นะคะ ในการล้างหน้าเพื่อจะได้กระชับรูขุมขนนะคะ เพื่อจะได้ไม่ให้นะคะสิ่งสกปรกหรือมลภาวะต่างๆ เข้าไปอุดตันบนใบหน้าของเรานะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นวิธีนะคะในการที่จะทำให้ทุกคนนะคะ สามารถทำความสะอาดรูขุมขนนะคะ สิวเสี้ยนต่างๆได้นะคะ แต่ทุกคนคะอย่าลืมนะคะว่าเราต้องทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถึงจะเห็นผลเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นิวก็มาแชร์เทคนิคง่ายๆ แค่นี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่องแม่ชอบรีวิวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย